ดวงคนเกิดวันพุธกลางวันเดือนธันวาคม 2568 สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันนะฮะเป็นเดือนที่ดาวหลายดาวโคจรมาหนุนดวงชะตานะเฉพาะเรื่องงานเงินแล้วก็ทำให้จังหวะชีวิตเนี่ยกลับมาปังอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เหนื่อยมาตลอดปีนะการงานจะเด่นแบบกำลังจะเปิดทางใหม่นะดาวพุธอยู่ในตำแหน่งส่งเสริมการเจรจา มีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหม่หรือได้ตำแหน่งหน้าที่งานใหม่ๆท้าทายใหม่งานใหม่คนที่อยากย้ายงานเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้มีลุ้นสูงมากๆนะ งานออนไลน์งานขายงานคอนเทนต์มาแรงสุดๆ การเงินเงินหมุนคล่องขึ้นแบบชัดเจนเลยได้เงินก้อนเล็กๆหลายครั้ง รายได้จะเสริมแบบปังมากๆ โดยเฉพาะงานพูดงานรีวิวงานคอนเทนต์ ระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆ เพราะจะมีของล่อตาล่อใจตลอดทั้งเดือน แต่ภาพรวมก็คือถือว่าบวกนะ positive นะจ๊ะ ความรัก คนคุยชัด คนมีคู่หวานขึ้น คนโสดจะได้คุยกับคนมีโปรไฟล์ดีๆ ลุคภูมิฐาน ใจดี คนมีคู่จะได้คุยเรื่องอนาคตหรือการสร้างฐานะร่วมกัน จุดเด่นของเดือนนี้คือรักที่ให้ความมั่นคงมากขึ้น สีเขียว สีเทา สีน้ำเงิน เป็นสีแห่งโชคลาภการเจรจาการเงินจะปังขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เฮงๆรวยๆจ้า